ชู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  สู้ๆเร็ว สู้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  สู้สู้ๆเร็ว ชูหน่อยชูหน่อยชูหน่อย เร็ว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 
รองเท้ากบไปไหนหมดเนาะ
รองเท้าย่าซื้อให้ก็ได้นี่ สู้ๆหน่อยลูกสู้ๆหน่อย ปกสู้ๆเร็ว ปกสู้ๆหน่อย
ต้องเอาแขนมาด้านนี้ลูกต้องเอาแขนขึ้นไปลูก
เขาจะคว่ำไงแม่เขาไม่หงายถ้าหงายเขาหงายแล้วเนี่ยเขาจะคว่ำอย่างเดียว ไอ้
โมโหโมโห
สู้ๆหน่อย
โมโห โมโหโมโห โมโหโมโห
เอ้ย อ๋อแม่ช่วย <laughs> สู้ๆหน่อย สู้หน่อยแล้ว
แขนลงลูก
เฮ้ยเก่งจังเลยจับมือหน่อย
เก่งเลย แขนออกมาลูก
เอามือนี้มาเอามือนี้มา
เอาแขนออกมาลูกแขนออกมา
เอามือนี้มา
เอาแขนออกมาลูก แขนลูกอยู่ไหน แขนลูกอยู่ไหน
เอามือออกมาเร็วๆ
แขนหาย แขนหายไปไหนนะ แขนหายไปไหนนะ